นี่ฮะ สกปรกเหลือเกินนะครับ ลิ้นเร่งฮะ เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดลิ้นเร่งกัน ไป จัดด้วย ที อาร์ ดับเบิลยู ไปก่อนนะฮะ รุ่นพุทธรุ่นปิด หลังจากนั้นเราก็ใช้แปรงสีฟันคอเกตครับ แปรงขึ้นแปรงลงนะฮะ หลังจากนั้นก็ ซ้ำด้วยโซเน็ก อีกสักรอบหนึ่ง โอ้โหฝุ่นกระจาย ยังไม่ลื่นอีก ฟึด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  เฮ้ยทำไมอะ ทำไมอะ คราบหายแล้ว ต่อไปก็ใช้แปรงขนม้า จึ๊ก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  ดูสิว่าจะออกไหม ออกไหม ออกไหม สำรวจโซนอีกรอบครับ ต่อด้วยแปรงลวดครับ
นี่เพื่อความสะอาด
อ๋อใช่ไหม แปรงลวดเลยครับแปรงลวดเลย อ่ะ อ่าดูซิดูซิ ออกมาดีไหม เจ็บไม่จำซ้ำอีกรอบ
ของยังมีเยอะ
เชื่อเชื่อทั่วโอ้โหนะเอาเดือดอะ เป็นไง รุ่นพุทธรุ่นปิด รุ่นพุทธรุ่นปิดโห นี่ฮะมาอยู่ทางนี้ครับคายออกมาแล้วฮะคือคาบเลยฮะ ลำเมี่ยงเลย ขาดครับขาดครับ ซ้ำอีกสักรอบครับ โอ้โห เดือดฟุดฟุด ปืดไปปืดปัดปืดปัดปืดปัด อึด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  ก็ใช้ นะครับใบเลื่อยในการเซาะนะครับ คราบกาวยางนะครับหรือคราบสกปรกออกนะฮะ โหลิ้นฮะ สกปรกอ่ะ โห
ถ้าล้างแล้วจบก็จบ
นี่ฮะต่อด้วยแปรงคอเกต เหมือนเดิม นี่ ขัดตามสัมผัสปึ๊บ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 
เห็นไหมเนี่ยมันเป็นยางนะ ครั้งที่แล้วแม่งขัดเอายางออกจนหมด
ชีส
ที่ไหนได้ไอ้เหี้ยเขาเอาไว้กันรั่วไอ้สัตว์
นี่ฮะเป็นไงฮะ นี่ครับแปรงสีฟันคอเกตอ่ะเติมน้ำยาหน่อยพี่เติมน้ำยาหน่อย เติมเติมยาสีฟันหน่อย จากล้างเราก็ ฉีดอีกต่อเนื่อง เรามือแหย่ดูว่า สกปรกไหม เราก็ตะแคงซ้ายขวาดูว่า เออ โอเค สกปรกเหมือนเดิม มาขัดต่ออีกรอบหนึ่ง นะ ดูครับ ความสกปรก เดี๋ยวก็สะอาดฮะ ขับไปเรื่อยฮะ
แล้วเว้ยหัวหน้ากูอ่ะ
หลังจากนั้นก็ ใช้ โอ้โห เฮีย ดับเบิลยู ฮะ อย่างดุเดือดเลือดพล่าน ดูฮะ พุ่งกระจาย สกปรกใช่ไหม สะอาดครับ โอ้โห ใหม่กิ๊บเลยฮะเนี่ย เทป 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 เทป
อยากได้ลิ้นปีกคันใหม่
กิ๊บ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  โอ้โห กิ๊บกิ๊บ ดูฮะ ขอ ขอ ขอดูหน้าลิ้นสัมพันธ์ อื้อหือ กิ๊บกิ๊บฮะ กิ๊บกิ๊บ เป็นไง ไง สะอาด กิ๊บกิ๊บ
ตรงนี้เป็นยางมันอย่าไปยุ่งมัน